มาเลยค่ะ เดินมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำอิงกันก่อนค่ะ น้ำอิง น้ำอิงสวยๆ นี่เป็นที่ลอยกระทง
นะคะ
เหรอคะ ระวังด้วยนะ พี่ปื้มระวังด้วยนะ ขยับไปได้ลูก ไอ้นั่นเลยลูกนะ อันนี้เราเรียกว่าแม่น้ำอิง ไหนลองพูดสิคะ แม่น้ำอะไรนะ อ่า แม่น้ำอิงนะคะ เอาหันหน้ามาหา krutoy หน่อย เย้ แม่น้ำอิง เรียนรู้เรื่องแม่น้ำอิงกัน ตอนนี้เห็นอะไรในแม่น้ำอิงบ้าง เหรอคะ เนี่ย ตอนกลางคืนถ้าเด็กๆมาดูนะ เรือเรือกับโป๊ะน้ำนั่นนะคะ มันจะมีแสงไฟสวยงามมากเลย อ๋อ แต่ตรงนี้ลงไปลอยกระทงได้ไหมคะ อย่างเงี้ย มันจะมีท่าลงอยู่ตรงโน้นท่าลอยกระทง เดี๋ยวเราจะเดินไปดูครับ
คุณดูที่บ้านผมมีรอยทอง
อ๋อ ที่บ้านพี่ก้าวมีลอยกระทงด้วย ไปดูเต่าน้อยอองคำเนาะ ดีไหมคะ แล้วก็ไปดูที่เต้นรำวง สาธารณะ เราเรียกว่าข่วงเมืองเทิงนะคะ เอาเพื่อนๆดูหน่อย อ่ะเดินมาเลยค่ะ จับมือเป็นแถวด้วยค่ะ มีนา มีนาดูแถวด้วยค่ะ เดินให้ปลอดภัยเดินยังไง ไหนมีตัวอะไร อ่า ตรงนี้เราเรียกว่าเต่านะคะ เรามีเต่าน้อยอองคำมีเต่าด้วย มีท่านเต่าน้อยอองคำอยากฟังไหม เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เห็นไหมคะ อ่า เห็นไหมคะ ค่ะเนี่ย อันนี้คือเมืองเทิงสมัยโบราณ เออ สมัยก่อนเด็กๆยังไม่เกิดเลยดูสิ โอ้ ฮะ อ๋อ อันนี้เป็นที่อบยาสูบลูกบุหรี่ อ่ะดูสิ ดูสิ สังเกตสิ เห็นไหมคะ โอ้ นี่เขาหาปลา เห็นไหม เขาเลี้ยงกุ้ง เห็นไหมคะ นี่คนเมืองเทิงจะชอบเลี้ยงกุ้ง อ่า มีปลาด้วย เออ มีกุ้ง มีปลา พี่กัปตันดูอะไร โอ้ ดูสิ นี่ไง ตำนานเต่าน้อยอองคำ เห็นไหมคะ ดูสิ โอ้ ตำนานเต่าน้อยอองคำเป็นยังไงเนาะ เห็นไหมคะ เห็นตำนานเต่าน้อยไหม ทำมาจากอะไรคะเนี่ย ไม้ไผ่นะ ไม่ใช่ฟางนะ เหมือนบ้านลูกหมูสามตัวไหมควานว่าเหมือนไหม หมาป่าจะจับได้ไหมอย่างเงี้ย จับได้เหรอ บ้านอิฐ อ๋อค่ะ อ่ะเดินมาดูหลังนี้สูงเดี๋ยวไปดูอีกหลังหนึ่งจะเป็นยังไงอ่ะตามมาดูค่ะเร็ว อ่ะเดินเป็นแถวเดินเป็นแถว โอ้หลังนี้หลังนี้มีเตาไฟด้วยค่ะ หลังนี้มีเตาไฟด้วย เอามาใกล้ๆมาใกล้ๆก่อนเดี๋ยวค่อยดูช้างเดี๋ยวค่อยดูช้าง อ่ะไปดูใกล้ๆได้เลยพี่กุ๊กอ๋อดูใกล้ๆพี่กุ๊กขยับไปดูใกล้ๆได้เลยลูกไปดูใกล้ๆซิเป็นยังไง ขึ้นได้ไหม โอ้ มีบันไดทางขึ้นด้วยเหรอครับกัปตันโอ้ เด็กๆอยากขึ้นไปไหม <laughs> คุณเต้ยกลัว <laughs> ไม่กลัวเหรอคุณเต้ยไปดูใกล้ๆเร็วๆ อ่ะน้องอนุบาลสองมาดูใกล้ๆเร็ว
สมัยก่อนนะคะเขาไม่มีโรงสีนะคะ หลังจากที่ชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เขาก็จะใช้เครื่องอันนี้นะคะเป็นเครื่องตำข้าวนะคะ จากข้าวเปลือกก็จะได้เป็นข้าวสารนะคะอ่ะเด็กๆคะถอยขยับห่างออกหน่อยค่ะ เดี๋ยวมันจะพังลูก ถอยหน่อยครับ
ข้างในมาใส่กระด้งแล้วก็เขาเรียกขัดข้าว
อ่าได้วิทยากร
ให้เปลือกข้าวปลิวออกแล้วก็จะได้ข้าวสาร
เฉพาะกิจเลยเห็นไหม อ่า
เอามาในการหุงเอามาในการนึ่งเขาเรียกว่า ต้มหม้อ
ขอบคุณค่ะหรือยังคะขอบคุณครับขอบคุณค่ะหรือยังคะ
ซ้าย แล้วก็คนขัดข้าว
อ๋อ
ข้าวตรงนี้อีกหนึ่งคนต้องช่วยกันทำงานต้องสามัคคีกันนะถ้าไม่สามัคคีกันตามมือเลย
อ๋อ <laughs>
จำลองเอาพระธาตุจอมจ้อมาไว้ถ้าเราไปดูใกล้ๆตรงหลังกระดองเต่าก็จะเป็นภูชีฟ้า
อ๋อ
ที่ท่องเที่ยวของเรา ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะอ่ะกระท่อมยังไม่หมดไปดูกระท่อมกันต่อเร็วไปดูกระท่อมกันต่อ อ่า
ของ คนที่เขาเรียกว่าชาติพันธุ์หรือว่าคนที่มีชาติอีสานเนี่ยนะ ที่อพยพมาอยู่ในอำเภอเทิงเขาจะ
อ๋อ อันนี้บ้านคนอีสานอ๋อ
ครับ ครับมีห้องนอน มีลานนั่งคุยกันลานกินข้าวเขาเรียก พื้นที่
อันนี้เป็นบ้านคนอีสานใช่ไหมคะ
เป็นบ้านของคนที่อยู่บน บ้านบนบ้านของชาวเขาถ้าเราไปเราจะเห็นว่าเขาจะจุดไฟ
ไปดูใกล้ๆได้ไหมคะไปดูใกล้ๆได้ไหม
ไว้ในบ้านสร้างความอบอุ่น
ค่ะ
เขาเลยต้องปลูกบ้านไว้กับพื้นดิน
อ่ะไปดูไหมไหมไปดูใกล้ๆไหมไปดูใกล้ๆไหม อ่ะเดินตามคุณลุงไปเลยไปเลยค่ะ โอ้ มีบันไดด้วยมีบันไดด้วย อ๋อจะเปิดประตูให้ดูด้วยโอ้ ข้างในจะมีอะไรเนาะข้างในจะมีอะไร
นี่พอดีเขาเก็บเข้ามา เขาก็มีจริงๆอะมันเป็นพื้นดินพอดีเก็บป้ายเก็บอะไรมาไว้ข้างในนี้จริงๆมันจะเป็นพื้นดินอย่างเงี้ยแหละถ้าเราไป เข้ามาไป ครับ เออไปเดี๋ยวออกไป เขายังไม่เก็บอะไรเรียบร้อยมันจะเป็นพื้นดินอย่างนี้แหละถ้าเป็นบ้านของชาวเขานะ